ปีขันนี่ละ
นี่ครับพี่น้องครับ
นายก
ทีมงานบั้งไฟแสน Channel ครับได้มาถ่ายงานประเพณีบั้งไฟของพี่น้องชาวบ้านโนนสะอาดนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งบั้งไฟล้านครับพี่น้องครับว่าสิเป็นจังไดนะฮะ
ห้องสิงห์
ไฟล้านจากทีมงานเทพเวลา
นำบั้งไฟล้านเขาร่วมจุดถวายโดยป้าพระยาแถน
สิเป็นยังไงครับเดี๋ยว
จุดถวายยักษ์ปูยัตตาในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้อง
แห้งครับพี่น้องต่อแปด ใหญ่แห้งครับ บังไง ไปดึงไปแล้วครับ บังไฟล้าน บังไงหางกะโอ้นะ หางหางหาง ครับตามมันขึ้นไปครับพี่น้องครับอุปสรรคการดึงขึ้นก็จะหนักเล็กน้อยนะครับ ขึ้นไปได้ครับผม ขึ้นเฝ้าไปล็อกนะครับ สั่งมาเลย เสียงอย่างที่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย อ่ะพี่น้องเอาลุ้นกันต่อไปครับเดี๋ยวถ้าเบื้องตอนจูดนะครับ ตั้งตะงานเงื่อมตาทีมงานเทพเวลา
ว่างหางที่ว่างบัง
โอ้ยบักไงครับพี่น้อง
ใกล้ได้หลาย
ไปแล้วครับบังไฟลาน
ๆบังไฟลานของทางทีมงาน
ทีมงานเทพเวลานะครับ มาลุ้นกันสิบจะได้โปรดติดตาม สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งไป
โอ้ย
ไปลูกไปไปลูกไป
โอ้
ไปลูกไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สวยงามมาก
โอ้ โอ้สวยงามสวยงามพี่ดอกสวยงามเอ้ย คอคอ
ข้อสูงข้อโตหัวโต
โอ้ยสุดยอดลำโตเลย
ๆไม่เห็นหรอก
มันเบิดเกินบัง
ทั้งทีคือบังหรอก
ฮะ โยกโยกโยก
เออ
นะเบิ่งไปก่อนเด้อพี่ทั้งที่บังเยอะ
เออ ลามไป
โอ้ยสวยงามครับพี่น้อง
เออสวยเนาะ
สวยงามสวยงามครับสวยงามไฟล้านเทเวลานะครับ
ไปตามซ้ำบัตร
สวยงามนี่ครับ
การเดินทางถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับ
เบิ่งก่อนครับว่าสิโพทางไหนนะครับนั่นข้อเริ่มโพแล้ว
รอลุ้น ต่อไป
มาเบิ่งกันครับว่าสิโพระดับใดนะครับ ไฟออกมาเร็วครับพี่น้องครับ
ร้อยห้าสิบผ่านไป
เอาสูสี มันเบาได้นะ
เบิ่งกันลุ้นกัน เบิ่งกันลุ้นกันเข้าทางหลวงพ่อ
โอ้นี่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 หางสิหางความนี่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  นี่ครับนี่นี่นี่ฝาดำฝาดำนี่ฝาดำนี่หนักเลยนี่หนักเลยนี่
ร้อย
แปดร้อยเจ็ดสิบนะ
ผ่านไป
สองร้อยว่า
สิผ่านบ่
เก้าสิบไปหาได้สองร้อยเลย
โอ้นี่ครับพี่น้องครับโอ้ เป็นของไฟเบื้องแล้วหนักนะครับหนักเลย หางกะหัก
ให้ความสนใจ
กำลังในร้อยเก้าสิบ
น้ำพงพักนะครับรูปลักษณ์แบบนี้
โอ้ยสองร้อยพอดีเจ้า
โหลดระดับ
เก้าสิบห้าสองร้อย
โหลดระดับตาลงมา
สองร้อย
พอดี น้องครับบังไฟล้านนะครับทำเวลาได้สองร้อยพอดีนะครับทีมงานเทเวลานะครับหางกับสีหักนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ